สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่ตัดจบไปก็มาดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงท้ายของรอบแล้วนะคะ อันนี้คือทางเริ่มต้นเขาก็ถ้าดูก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้ทางจบแถวนะคะ นี่เราก็ทำวนมาถึงฝั่งนี้แล้วนะ พอทำวนมาถึงฝั่งนี้นะคะ เราก็ลงด้วยอันนี้โซ่สาลอดห่วง3ครั้งแล้วนะคะ ครั้งที่4เราก็จะจบเขาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าด้านหลัง เราก็ขึ้นโซ่1นะคะ แล้วเราก็พลิกด้านค่ะ พลิกด้านโดยการถักกลับไปนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะเป็นแนวเหมือนมีครีบปลาเหมือนมีครีบอยู่ด้านข้างแล้วนะคะ นี่นะคะ ทั้งสองด้านก็จะคล้ายๆกันนี่นะคะ เราจะเห็นแนวดอกขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ แถวต่อไป ก็ นี่นะขึ้นโซ่หนึ่งแล้วเราก็เอ็กลงไปก่อนนะคะ อันนี้คือการเริ่มต้นนะ เสร็จแล้วนะคะทำนะคะ1 2 3 4และนับนะคะ1 2 3 4นะคะ ลงหลักที่4นะคะ ข้าม3หลักนะ ทำโซ่แบบนี้เลยนะคะ ทำห่วงแบบนี้นะ1 2 3 4แล้วก็ลงนะคะ1 2 3 4แล้วก็นับนะคะ1 2 3 4อย่างนี้นะคะ1 2 3 4 1 2 3 4นะคะ แล้วอีกครั้งหนึ่งนะ1 2 3 4แต่ละด้านนะคะของดอกกลีบดอกนะคะ เราจะเหลืออยู่ที่เราจะทำที่ จำนวนนะคะ1 2 3 4 5เราจะได้ห่วงอย่างนี้5ห่วงนะคะ ต่อไปพอถึงตรงนี้นะคะทุกอันจะทำเหมือนแบบนี้เลยนะคะ เราก็ขึ้นด้วยโซ่6นะคะ1 2 3 4 5 6อันนี้พิเศษนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะแล้วดูนะเราจะเว้นหลักแรกนะคะมาลงหลักที่2นะเว้นหลักนี้นะคะมาลงหลักที่2ถอดออกท้องห่วง2ห่วงแบบนี้นะคะเราจะได้ลักษณะนี้ต่อเลยค่ะ1 2 3 4 5 6พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะเว้นนะคะมาลงหลักนี้นะคะ อยากให้ดูคลิปแบบว่าไม่ข้ามนะคะถ้าดูข้ามแล้วจะ ทำไม่ทันนะคะ4 5 6เพราะว่า แม่ค่อนข้างที่จะทำคลิปกระชับอยู่แล้วนะคะ ก็อยากให้ ไม่อยากดูข้ามๆนะคะเราก็จะได้นะคะเว้นทีละ1นะคะเราก็จะเว้นทีละห่วงไปนะคะ เว้น1นะคะ1 2 3 4 5 6แล้วก็พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็มาเว้นนะคะมาลงหลักนี้ ทีนี้ตรงนี้นะคะเราจะได้1 2 3 4นะคะ เราจะทำทั้งหมด5ห่วงนะคะอันนี้ก็โซ่6เหมือนเดิม1 2 3 4 5 6นะคะ เว้นตรงนี้มาเลยนะคะเรามาลงตรงนี้เลยนะคะเหมือนด้านนู้นเลยนี่นะคะ อันนี้เราจะขึ้นเริ่มขึ้นดอกแล้วนะนี่นะคะเหมือนกันเลย ตรงนี้นะคะ เราก็ทำโซ่ 4x โซ่ 4x โซ่ 4x ไปตลอดแล้วก็ทำ พอถึงตรงนี้นะคะเราก็ทำเหมือนกันตรงนี้ทุกดอกเลยนะคะเราจะทำไล่ไปทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยทุกดอกทุกดอกเลยนะคะ ก็จะทำไล่ไล่ไปนะคะ ทั้งหมดเลยทั้งรอบเลยนะคะจนมาถึงด้านนี้เลยนะจนมาถึงด้านนี้เลยนะคะ นี่นะคะเราขึ้นโซ่4 1 2 3 4อย่างนี้นะคะ1 2 3 4แบบนี้นะ1 2 3 4ก็เดี๋ยวทำมาให้ถึงตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะเราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะเราก็จะขึ้นด้วยโซ่6นะคะนี่ตอนเราจะทำตรงนี้นะ2 3 4 5 6แบบนี้นะคะข้ามหลักนี้ไว้นะคะพันลูกเข็ม1ครั้งกระโดดมา ข้ามอันนี้ด้วยนะคะมาลงหลักที่2แบบนี้นะคะ ก็1 2 3 4 5 6อย่างนี้นะคะ พันลูกเข็ม1ครั้งนะคะข้าม1นะคะมาลงหลัก ที่2เหมือนกัน ก็ทำวนไปแบบนี้นะคะ1 2 3 4 5 6แบบนี้นะคะ1 2 3 4 5 6นะคะพันลูกเข็ม1ครั้งแล้วก็มาลง แบบนี้นะคะ พอถึงหลักสุดท้ายนะคะเราก็จะขึ้นด้วย1 2 3 4 5 6เราก็จะมาลงตรงนี้เลยนะคะ แบบนี้ แค่นี้เองเราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ทำให้รอบเลยนะคะเดี๋ยวเราครบรอบแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ นี่นะคะเราก็มาถึงช่วงท้ายแล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะเราก็จะได้เป็นรูปแบบนี้นะคะตลอดทั้งสองด้านเลยนะคะด้านนี้ด้วย นี่นะต่อไปนะคะเราก็จะจบแถวเขานะคะ โอ้ นี่นะคะเราก็จบด้วยโซ่4เหมือนเดิมนะคะ1 2 3 4อันนี้คือสุดท้ายนะคะ เราก็พันเข็มหนึ่งขอโทษค่ะแล้วก็ x เข้าไปลงไปเลยนะคะ แบบนี้นะคะ หลักสุดท้ายเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่เราก็จะได้อย่างนี้นะคะ 1 2 3 4 5 อย่างนี้นะคะ ก็ทุกอันก็จะเป็นช่วงตรงกลางนี้ก็จะเป็น10นะคะ ตรงริมนี้ก็จะเป็น5ต่อไปนะคะ เราก็มาทำแถวต่อไปกันเลย ก็พลิกด้านกลับมานะคะ เมื่อเราพลิกด้านกลับมาแล้ว เราก็ ลอดห่วงเขาแบบนี้นะคะ4นะคะ1แบบนี้นะคะ2 3และ4นะคะ พออันนี้ก็1 2นี่นะคะ เราก็ลอด3และ4เราก็ลอดไปนะคะ จนถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาถึงก็คือเราก็จะลอดมา4 4นะคะ พอเราลอดห่วงมาได้จำนวน4 4อันนะคะ1 2 3 4แบบนี้นะคะ เราก็มาถึงก่อนที่จะเป็นนี้นะคะที่เราทำเป็นอย่างนี้ไว้เราเว้นไว้1อันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราขึ้นโซ่1ค่ะ ขึ้นโซ่1นะคะ พอได้โซ่1เสร็จแล้วพันลูกเข็ม1ครั้งนะคะ มาลงในนี้เลยนะคะ แล้วดึงเขาให้สุดนะคะ ให้เขาตึงแบบนี้นะคะ ถอดออกทีละ2ห่วงนะคะ และโซ่1อันนี้นับ1นะคะ ต่อมาดึงเขาเหมือนเดิม อันนี้นับ2นะคะ และโซ่1 3ดึงให้ตึงนะคะ และโซ่1 4 4นะคะ โซ่1ครั้งที่5นี่นะคะ แบบนี้นะคะ โซ่1ครั้งที่6แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการทำ นี่นะคะ เป็นการทำเริ่มทำตรงนี้นะคะ นี่นะคะแถวนี้ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็เราก็จะทำทุกช่องเลยนะคะ เป็น F 6 ครั้งในห่วงนี้นะคะ F 6 ครั้งในห่วง เดี๋ยวพอถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ นี่นะคะ พอถัดมาเราก็ F เข้าไปได้เลยนะคะขอโทษนะโซ่1ก่อนนะคะ โซ่1และ F และโซ่1และ F สลับกันไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะทำให้ครบทั้ง6แล้วมาเจอกันตรงนี้นะคะ นี่นะคะ พอเราถักได้ทั้ง6พอเราถักได้ทั้ง6 6ห่วงแล้วเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็มาเข้านี่นะคะ เราก็มาข้าม หลักนี้นะคะ มาข้ามหลักที่ติดกับ ห่วงนี้นะคะ เราก็มาลงตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ พอมาลงเสร็จแล้วนะคะ เราก็ มาลอดห่วงในนี้นะคะ4เหมือนเดิม2 3 4นี่นะคะ เราก็ลอดห่วง4แบบนี้นะคะ ไปจนถึงตรงนี้นะคะ นี่นะคะ มาจนถึงห่วงนี้ แล้วเราก็พันหัวเข็มจากตรงนี้ขึ้นมานะคะ เนี่ยทำเหมือนกันเลยทำเหมือนกับที่เราทำตรงนี้เลยนะคะ เขาก็จะวนไปทั้งรอบเลย เราก็ทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมดเลย ทุกอันเลยนะคะ นี่นะ พอเราทำโซ่4เสร็จนะคะ เนี่ยพอมาถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์มาถึงตรงนี้เดี๋ยวเมย์ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ที่เมย์บอกเมื่อกี้นี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เนี่ยเราก็เว้นอันนี้ไว้นะคะ แล้วเราขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แบบนี้นะ ก็ทำเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ทำเป็น F ช่องละ6ครั้งนะคะ F1 แล้วก็ โซ่1แบบนี้นะคะ ไปช่องละ6ครั้งนะคะ นี่นะคะ ก็ทำแบบนี้ไปทุกๆอันเลยนะคะ เราก็ทำสลับสลับกันไปแบบนี้ ตลอดแนวเลยค่ะ มาจนถึงด้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาถึงด้านนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ เราเจอกันค่ะ ต่อไปนะคะ นี่เราก็ทำมาเนี่ยค่ะ จนสุดทางเขาแล้วนะคะ แล้วก็มาจบเขาด้วย นี่นะคะ ลอดห่วง และลง แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พลิกด้านกลับ พลิกด้านกลับแล้วเราก็มาลงหลักนี้เลยนะคะ ดูนะคะ ขึ้นนะคะ1 2 3แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เว้น มาลงให้ตรงนะคะ นี่ค่ะ1 2 3แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ2นั้นนะคะ1 2 3นี่นะคะ แล้วมาลงตรงนี้นะคะ นี่นะ เราจะได้แบบนี้นะคะ3ช่อง พอถึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราขึ้นด้วยโซ่6นะคะ1 2 3 4 5 6นะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ แล้วเราก็มาลงกึ่งกลางนะคะ ก็คือเว้น1 2และ3นะคะ มาลงกึ่งกลางเขาแบบนี้นะคะ ถอดออกทีละ2ห่วงนะคะ แบบนี้1 2 3
แล้วมิวอะสวย
4 5 6อย่างนี้นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาลงกึ่งกลางเหมือนเดิม ก็คือการเว้นไว้นะคะ1 2 3แบบนี้นะคะ แล้วก็เว้นเขาไว้ ถอดออกทีละ2ห่วงแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ทำมาให้จบจนถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกัน นี่นะคะ เราก็จะได้1 2 3 4 5นะคะ และ ช่องสุดท้ายนะคะ แล้วก็1 2 3 4 5 6แล้วเราก็มาลงข้ามนะคะ ข้ามหลักนี้มาลงตรงนี้เลยนะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ ก็ทำแบบนี้ไปนะคะ ทีนี้ตรงนี้นะคะ เราก็ขึ้นโซ่3เหมือนเดิม1 2และ3นะคะ แล้วก็มาลงตรงหลักเขาแบบนี้เลยนะคะ1 2 3ก็ทำเขาสลับกันไปแบบนี้นะคะ แถวนี้ ก็ มีแค่นี้เองนะคะ ทำเหมือนกันเลยทุกหลักทุกแถวนะคะ เนี่ยนะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็ขึ้น โซ่6แล้วก็ พันหัวเข็ม2ครั้ง แล้วก็ สลับกันไปนี่นะคะ ก็ทำไปแบบนี้นะคะ ยาวไปจนถึงฝั่งโน้นเลยนะคะ ยาวมาจนถึงด้านนี้เลย เดี๋ยวเรามาถึงด้านนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ นี่นะทำแบบนี้นะ คะ ใครไม่เข้าใจก็กลับไปดูได้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวทำมาถึงฝั่งนี้แล้วเรามาเจอกันค่ะ เราก็มาถึง ส่วนสุดท้ายนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ขึ้นโซ่3แล้วก็ นี่นะคะ มาลง ด้านริมสุดของเขานะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะ นี่นะคะ แล้วถอดออก แล้วก็ X ลงเขาลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นพลิกด้านนะคะ เรากำลังจะถักกลับไปนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ขึ้น ทำโซ่ทำ x 1นะคะ แล้วก็ลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็น x 2โซ่1แล้วก็ x 1ครั้ง แล้วก็ลอดเข้าไปในนี้4ครั้งนะคะ ลอดห่วง4ครั้ง2 3แล้วก็4นะคะ แบบนี้นะคะ ก็ทำมา2ห่วงนะคะ1และ2แบบนี้นะคะ นี่นะคะ4ครั้งเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็มาลงเขา นี่นะคะ แบบนี้นะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็คือใกล้ๆใกล้ๆอันนี้นะ อันนี้เราจะข้ามเข้าไปนะคะ แล้วจากนั้นเราขึ้นโซ่1นะคะ ก็คือวิธีการเราก็ทำเหมือนที่เราทำดอกนี้เลยนะคะ เราก็ไล่จากอันนี้ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะ แต่ตรงนี้เราไม่ต้องทำเท่านั้นเองนะคะ นี่นะคะ ทำให้ใกล้ๆดอกก็นี่นะคะ แล้วก็ พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ แล้วดึงขึ้นมาแบบนี้ ออกทีละ2ห่วงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็โซ่1แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ทำ6ครั้งนะคะ นี่นะคะ 4แล้วนะ 5 6นี่นะคะ ทำ6ครั้งแล้วเราก็โซ่1นะคะก็ข้ามมาหลักถัดมาได้เลยก็ทำ6ครั้งเหมือนกันนะคะก็คือโซ่1 F1 แบบนี้นะคะ นี่นะเดี๋ยวทำให้ครบทุกช่องแล้วนะคะเราก็จะได้6กลีบนะคะแล้วเรามาถึงตรงนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ให้ทำให้เสร็จแล้วจะมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะเนี่ยเราก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็มาข้ามหนึ่งหลักนะคะ ก็ต่อเขาเรียบร้อยแล้วเราก็ทำเป็นแบบนี้นะคะในทุกๆดอกเลยนะคะ ส่วนตรงกึ่งตรงนี้นะคะเราก็ลอดห่วงเขาไปช่องละ4นะคะ ทุกห่วงเลยเหมือนกันค่ะ อย่างนี้นะคะทุกห่วงเลยจนมาถึงก่อนเนี่ยเราจะข้ามติดกับห่วงนี้1ห่วงเท่านั้นนะคะ เราก็ลอดห่วงเขามานะคะ แบบนี้นะคะ แค่นี้เองนะคะแล้วเราก็ โซ่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ขึ้นพันหัวเข็มแล้วก็ลอดเขาเข้ามาใต้นี้นะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งก็ทำไปสลับอย่างนี้ไปทั้งรอบเลยนะคะทุกกลีบเลยทุกดอกเลยนี่นะคะ ทำไปให้หมดเลยนะคะจนถึงด้านนี้ จนถึงด้านนี้นะคะเดี๋ยวถึงด้านนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะนี่นะคะ นี่นะคะพอเราทำมาครบรอบแล้วนะคะเราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เป็นแบบนี้นะแล้วเราก็อันนี้ก็คือลอดห่วง4ครั้งนะคะ ตรงนี้ถ้าเรารู้สึกว่ามันต่ำลงไปนะคะเราก็พันหัวเข็มลงมานิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ลอดห่วงไปทั้ง3อันเลยนะคะ ด้วยเหมือนกันนะสับทำ2ครั้งนะคะ เพราะว่าเขาจะได้เป็นแนวตรงออกไปนะคะแล้วเราก็ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะพลิกด้านกลับ เมื่อพลิกด้านกลับแล้วเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้ต่อจากนี้นะคะเราก็ เนี่ย X ลงไป1ครั้งนะคะ ให้แนวเขารู้สึกว่าเสมอกันนะคะเราก็ขึ้น1 2และ3แล้วก็ใกล้จะ เต็มดอกเขาแล้วนะคะเราก็ทำโซ่3มา1ครั้งแบบนี้นะคะพอถึงตรงนี้นะคะเราก็พันหัวเข็มได้เลยแล้วก็มา ลงตรงกลางเขาหรือจะลงส่วนนี้ก็ได้นะคะ ก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยแบบนี้นะคะ ก็ลงเข้าไปเลยนะคะ ถ้าลงตรงกลางนี้นะคะไม่ลง2ครั้งนะ ลงช่องละ2ครั้งนะคะแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ ก็ทำลงไปนะคะทั้งหมดเลย นี่นะคะตลอดแนวเลยนะคะทำลงไปตลอดทั้งดอกเขาเลยนะ เราก็ลงช่องละ2ครั้งทุกอันเลยนะคะ นี่ เป็นลักษณะนี้นะคะ เห็นไหม นี่นะคะตามช่องว่างเนี้ยลงทีละ2ครั้ง2ครั้ง จนถึงตรงนี้นะคะ แล้วเรามาถึงตรงนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันนะ มาต่อกันเลยนะคะเมื่อเราได้ถึงตรงนี้แล้วนะคะเราก็ นี่นะคะเราก็มาต่อกันเลย ก็ลง2ครั้งเหมือนเดิมนะคะนี่นะคะเราก็จะได้เป็นลักษณะนี้ เห็นไหมคะ แล้วเราก็ นี่นะคะ มานับนะ1 2และ3มาลงจุดที่3ของเขานะคะ นี่นะ แล้วจากนี้นะคะ เราก็ลงอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะแล้วเราก็ขึ้นโซ่3นะคะ1 2และ3เราก็มาลงตาม มัดต่างๆนะคะ ตรงนี้นะคะแล้วเราก็ขึ้นโซ่3เหมือนกันอันนี้คือดอกที่2นะคะ ก็เหมือนกันเลยพอถึงตรงนี้นะคะเราก็ พันหัวเข็มอย่างนี้นะคะเนี่ยพอเราก็จะได้ช่องแบบนี้2ช่องเท่านั้นตรงกลางนะคะ แล้วก็มาเข้าตรงข้างนี้นะคะ ทำ F เข้าไปนะคะ นี่นะคะเราก็ทำเหมือนที่เราทำดอกแรกไปนะคะ ก็ทำทีละ2อันอย่างนี้เราก็ทำวนไปเลยนะคะอันนี้ก็ง่ายแล้ว นี่นะคะก็ทำไปแค่นี้เองนะคะ ก็เราก็ทำวนมานะคะทุกดอกเลย อย่างนี้นะคะแล้วก็มาให้ถึงอีกด้านหนึ่งของเขา อีกด้านหนึ่งอยู่ไหน มาให้ถึงฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวมาถึงฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ นี่นะคะเราก็ถักมาถึงอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะเราถักจากด้านนี้มานะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ พอมาด้านนี้ก็นี่เป็นอย่างนี้เลย เราก็จะเหลือหนึ่ง เราก็จะเหลือหนึ่ง ช่วงนะคะเราก็ขึ้นโซ่3 1 2และ3แบบนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราดูว่าเขาต่ำไปนะคะเราก็พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะแล้วก็ นี่นะคะ ถ้าเขาไม่ต่ำก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ของเมย์ต่ำนะคะ ก็ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่า เขาจะได้ เป็นแนวตรงนะคะ นี่นะคะ ก็ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะทำ รอบถัดมาเลย รอบถัดมาเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เพียงแต่ตรงนี้นะคะ เราก็ขึ้นโซ่หนึ่งแล้วก็ลงหนึ่งครั้งนะคะ แล้ว เหมือนเดิมเลยค่ะ เราพันหัวเข็มนะคะ ลงไป ทุกอันเลยนะคะ เนี่ย ทุกหลักเลยนะ ทำเข้าไปอย่างนี้ทุกหลักเลยนะคะ เพื่อ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ คือ F เข้าไปทุกหลักเลย แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็แค่นี้เอง ก็แค่ พันหัวเข็มทุกหลักที่เราถักมารอบที่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งนะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ก็แค่ F มาเรื่อยๆนะคะ ทุกหลักทุกหลักทุกหลักลงมาเลยนะคะ แล้วมาถึงตรงนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันนะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้นะ ก็คือเนี่ยพอเราได้เสร็จแล้วแล้วเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อย่างนี้นะ เราก็พอมาถึงตรงนี้นะคะ เรา ปกติเราต้องอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ ทีนี้ตรงนี้เราเว้นมานิดนึงนะคะ เข้าไปในกึ่งกลางเขาแบบนี้นะคะ เข้าไปในกึ่งกลางแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ แล้วก็1 2 3แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เข้าไปในกึ่งกลางอีกอันหนึ่ง เป็นลักษณะนี้นะคะ นี่นะ แล้วเราก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เข้าไปในหลักเขาแบบนี้ ทุกหลักเลย ก็ทุกอันเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ยกเว้นตรงกึ่งกลางนี้นะคะ นี่เราก็จะทำห่วงเล็กๆนี้ไว้ เพื่อรองรับในรอบถัดไปนะคะ เราก็ทำแบบนี้ทั้งรอบเลยนะคะ เนี่ยวนไปแบบนี้ทั้งรอบเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีก็คือฝั่งด้านนี้นะ เราจะเริ่มจากฝั่งนี้นะคะ แล้วเราก็มาจบที่ฝั่งนี้ ตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าเราก็ทำโซ่3ขึ้นมานะคะ ตรงกลางนะ ตรงกลางของแต่ละดอกนะคะ เราก็ทำห่วงเล็กๆนี้ขึ้นมา1ห่วงที่เท่านั้นเองนะคะ ที่ไม่เหมือนอันอื่น แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีก็คือด้านนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ นี่นะคะ พอมาถึงอีกด้านหนึ่งนะคะ เมื่อทำได้แล้วเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ทางนี้ก็ นี่นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็มา ปิดรอบเขาด้วยนี่นะคะ รอบสุดท้าย แบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาลงตรงนี้เลย จบเลยนะคะ ทีนี้พอถึงตรงนี้นะคะ เราก็ F1 ลอดห่วงครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วเราก็พลิกด้านกลับเลยนะคะ อันนี้ก็เกือบจะใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ ทีนี้ตรงนี้นะคะ เราจะทำเหมือนกันทั้งแถบทั้งแถวเลยนะคะ โดยการขึ้นเมื่อกี้โซ่หนึ่งแล้วนะคะ 2 3 แบบนี้นะคะ แล้วก็4นะคะ แล้วนี่นะคะ นับนะคะ 1 2 3 และ 4 ก็มาลงหลักที่ 4 อย่างนี้นะคะ ทำแบบนี้นะ นี่นะคะ 1 2 3 4 อันนี้คือแบบว่าลองสุดท้ายแล้วนะคะ 1 2 3 และ 4 นะคะ ก็ลงแบบนี้ 1 2 3 4 นะคะ ก็ 1 2 3 4 ก็ทำแบบนี้ไปเลยนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกแถวเลยนะคะ ถึงตรงนี้ก็ทำไปโดยที่ไม่ต้องเว้นวรรคอะไรเลยนะคะ ก็ทำลงที่ 4 4 4 ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เป็นห่วงๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ เราก็ลงแบบนี้ไปทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยทั้งรอบเลยนะคะ จนมาถึงด้านนี้เลยนะคะ จนมาถึงด้านนี้เลย แล้วก็ลง 4 4 4 มาเรื่อยๆเลยนะคะ แค่นี้เอง เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเขาแล้วนะคะ นี่นะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เป็นแนวโซ่4มานะคะ พอสุดท้ายนี้นะคะ เราก็ขึ้นโซ่4เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็มาลง x ลงไปเลยนะคะ ลง x 1 ครั้งนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วขึ้นโซ่1นะคะ แล้วเราก็พลิกด้านกลับค่ะ เพื่อเราจะถักกลับไปนะคะ พอเราพลิกด้านกลับแล้วนะคะ ก็นี่นะคะ ขึ้นโซ่นะคะ เมื่อกี้เราขึ้นโซ่1นะคะ แล้วเราก็ขึ้นโซ่เป็นโซ่2นะคะ แล้วลอดห่วงเข้าไปนะคะ เนี่ยลอดห่วงเข้าไปในโซ่4ของเรานี้นะคะ 1 2 แบบนี้นะคะ แล้วขึ้น 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ แล้วก็ลง 1 2 แบบนี้ อีกครั้งนะคะ แถวถัดมา 1 2 1 2 3 4 นะคะ แล้วก็ลง 1 2 แบบนี้ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ 1 2 ขึ้นนะคะ 1 2 3 4 ลงนะคะ 1 2 2แบบนี้ เราก็จะได้เป็นโค้งๆแบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหม ก็ทำไปทั้งหมดเลยนะคะ ทำไปทุกหลักเลยนะ แล้วเพราะว่าหลักนี้จะเป็นหลักสุดท้ายแล้วจนเรามาถึงรอบนี้นะคะ ถึงรอบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ นี่นะคะ พอเราทำสำเร็จแล้วเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทั้งสองด้าน นี่นะคะ ก็ตรงนี้เราก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถนี่นะคะ เราก็มาลงเขา หลักสุดท้ายได้เลยนะคะ เมื่อเราทำครบแล้วนะ นี่นะคะ แล้วก็ สามารถตัดไหมได้เลย เมื่อเราตัดไหมเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ ก็เสร็จแล้ว ทีนี้ตรงนี้นะคะ ตรงก็จะเหลือที่คอเสื้อด้านบนนะคะ ก็จะเหลือเก็บคอแล้วก็แขนของเรานี้นะคะ ด้านนี้แม่เก็บให้ดูแล้ว ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ด้านที่เก็บแล้วนะ ด้านที่เก็บใต้วงแขนแล้ว รอบแขนแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ด้านนี้ก็ยังไม่ได้เก็บ เขาก็จะยังไม่มีอะไร นี่นะคะ เนี่ย เขาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็คอเสื้อนะคะ ตรงนี้ก็เป็นคอเสื้อนะคะ คอเสื้อเราก็จะเก็บโซ่3หรือว่าจะถัก ลายริมลอดห่วงถูกทั้งหมดก็ได้นะคะ หรือว่าจะเก็บแบบแขนเสื้อด้านนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ คือคลิปนี้ตั้งใจว่าจะทำเป็นคลิปสุดท้ายนะคะ ก็ แต่ถ้าใครอยากให้ทำต่อตรงนี้ก็ รบกวนเม้นต์มานิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ก็อยากจบตัวนี้เร็วๆแล้วนะคะ ก็จะได้เร่งๆถักนะคะ แต่ถ้า ไม่มีใครเม้นต์มาก็จะขอผ่านด้วยจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าไงเจอกันคลิปหน้านะคะ ตัวหน้าตัวใหม่ แล้วก็อย่าลืมฝาก กดติดตามกดไลค์และ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ